คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส เป็นนักสำรวจและนักเดินเรือชาวอิตาลี ซึ่งได้เดินทางบนเรือครบสี่ครั้งทั่วทั้งมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งเป็นการเปิดทางให้ยุโรปได้สำรวจอย่างกว้างขวาง และการก่อตั้งดินแดนอาณานิคมในทวีปอเมริกา การเดินทางของเขาซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์แห่งสเปนที่นับถือนิกายคาทอลิก เป็นการติดต่อครั้งแรกของยุโรปกับหมู่เกาะแคริบเบียน อเมริกากลาง และอเมริกาใต้ โคลัมบัสออกจากแคว้นกัสติยาในเดือนสิงหาคม คศหนึ่งสี่เก้าสอง ด้วยเรือสามลำ และได้มีการพบเห็นแผ่นดินในทวีปอเมริกาเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สถานที่ลงจอดของเขาคือเกาะในบาฮามาส ซึ่งประชาชนชาวพื้นเมืองรู้จักกันดีคือกวานาฮานี
สถานที่ที่หนึ่ง Grand Arch Beach เราสามารถเดินทางจากโรงแรมไปได้ด้วยการเดิน ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สี่สิบ นาที ระยะทาง สองจุดหก กิโลเมตร สถานที่ที่จะแนะนำในวันนี้คือ Underwater Structure ค่าเดินทางจากโรงแรมโดยประมาณ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท ด้วยการนั่งแท็กซี่ใช้เวลาประมาณ สามสิบสอง นาที ระยะทาง สิบห้าจุดห้า กิโลเมตร และสถานที่สุดท้ายที่เราจะแนะนำ House of Chocolate ค่าเดินทางจากโรงแรมโดยประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ด้วยการนั่งแท็กซี่ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ นาที ระยะทาง สิบจุดห้า กิโลเมตร